นี่เพิ่งมานะ ผมล้างอย่างเดียว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใครมองหาคันนี้ผมบอกได้เลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่ๆนะครับผม
ใช่ สะดวกสบาย
ใครขับคันนี้หนีเมียไปเมียจับได้นะ มันมีตัวติดตามนะ สนใจไม่ว่าจะเรื่องเครดิตเรื่องอะไรปรึกษาได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ เราบริการให้แบบเหมือนครอบครัวเราจริงๆ คนพลรถอยู่กับตั้มและ
นิ้งค่ะวันนี้นะคะ
ครับผม
เราสองคนพามาพบกับ Toyota Camry นะคะ 2.5 HV นะคะพรีเมียมเลยนะ
ครับผม
ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020
ถูกต้อง
ใหม่ๆ ขาวๆ มุกหล่อๆคันนี้
ครับ เช่นเดิมนะครับ FC ผมถามมาว่าไม่มีสีขาวเหรอ
ค่ะ
นะผมมีสีดำไปแล้ว
ค่ะ
นะสีเทาไปแล้ว
สีเทา
สีน้ำตาลไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากได้สีขาวเพิ่งมาเมื่อวานวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับมาพร้อมเลยนะครับ
แล้ว ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เพิ่งมานะผมล้างอย่างเดียว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่
ล้างอย่างเดียว
เดิมๆก็สวยขนาดนี้แล้วนะ มาดูการตกแต่งของเขาภายนอกเนาะ
ครับ เดี๋ยวดูภายนอกนิ้งแนะนำภายนอกเลย
ออปชั่นภายนอกเนี่ยนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟนะ เป็น projector lens แบบ Bi LED นะคะ หรือว่าซีนอนนั่นเองเนาะแต่ว่าได้
ครับ
Daytime Running Light นะ เป็นแบบ LED 3 ขั้นบันไดแบบนี้เขาเรียกว่า LED 3 strip เนาะแล้วก็ได้เป็นไฟเลี้ยวนะคะแบบว่าเป็นเรียวๆสวยๆ
ครับ
ไฟเขาสวยรุ่นนี้แล้วก็เป็นปีใหม่ตัวใหม่โฉม TNGA แพลตฟอร์มอะพี่
ถูก ครับผม
กระจังหน้าแบบมีลิ้นยื่นออกมานิดๆนะคะ
ป้ายแดงนะครับ 1,799,000 บาท
ค่ะ ใช่
นะเดี๋ยวเรามาดูว่าวิสาออโต้คาร์ขายเท่าไหร่
เหมือนเดิมค่ะคันนี้นะ
เดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวดูโครงสร้างต่อได้เลยคืออยู่ไม่นานไงต้องบอกก่อนว่าคันนี้
แนะนำก่อนแนะนำก่อน โอ้อยู่ไม่ นานแน่ๆคันนี้ก็อยู่ไม่นาน
ตื่นเต้นนะคะ เราสองคน
เพราะ FC ตามหาเยอะอยู่มาเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกัน
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ดูติ๊กเกอร์นะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมแผ่นกันความร้อนอยู่ครบอันนี้น่าจะมีเก็บสีฝากระโปรงมานะครับผมนะแต่โดยรวมคือน่าจะเก็บแบบสะเก็ดหิน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราตามพวกรถใหญ่ๆจะมีสะเก็ดหินนะฮะเพราะโดยโครงสร้างเขายังอยู่ครบหมดเห็นไหมฮะนะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเปิดมาก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับ เห็นไหมข้างในไม่มีขยับน็อตไม่มีขยับไม่มีขยับเนี่ยตามนี้เลยครับคานเป็นคานล่างคานบนเดิมหมดนะครับฝั่งนี้เช่นกันเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับผมใครมองหาคันนี้ผมบอกได้เลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่ๆนะครับผม
ใช่แล้วสีโดนใจด้วยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นไฮบริดนั่นเอง แล้วก็ให้กำลังแรงม้าเนี่ยควบรวมกันสูงถึง 211 แรงม้าเลยพี่
ครับผม ยางปี 2022 แม็ก 17 นะครับ
ใช่ค่ะ ขอบ 17 นะ
นะ
แล้วก็หน้ายางได้เป็น 215/55 นะคะ R17 นะกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวในตัวอยู่แล้วนะ
ครับผม
มีสีโครเมียมตัดตรงนี้ แล้วก็มี Blind Spot Monitoring ด้วยนะคะกับ
คันนี้รู้สึกจะรีโมทสามารถส่งปิดล็อกได้
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ ก็ใช้ทั้งรีโมท ใช้ทั้ง Smart Entry Keyless ได้เลยเรามีวิธีตั้งค่าไปแล้วนะ
นะครับผม
ไปดูในคลิปก่อนๆเลยนะ
เนี่ยประตูนะครับเนี่ย
ครับ
ความเดิมเห็นไหม เม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยครับเวลาเราดูนะครับเราก็ดูว่าเขาชนหรือไม่ชนเนี่ยเราจับเนี้ยคือถ้ามีการชนมาด้านเนี้ยมันก็จะเห็นเลยครับว่าโดนมีการชนด้านนี้จะแข็งโป๊กอันนี้คือเดิมๆอยู่นะครับดูนะครับเห็นไหมไม่มีขยับเห็นไหมครับดึงดูนิดนึงนะครับ นะครับ เนี่ยคือความเดิมเห็นไหมแล้วทุกครั้งที่ตั้มบอกเวลาซื้อรถเราต้องดูแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจจะบ่งบอกของโมเดลนะมกอยู่ด้านนี้ไม่มีขยับนะครับเราดูชายล่างบ้างชายล่างเหมือนกันเห็นไหมครับเรามาดูท้ายเช่นเดียวกันความเดิมที่ความเดิมเขานะครับ
โครงสร้างสวยๆพี่เจอเราสองคนก็เหมือน
เหมือนเจอรถสวยๆหนึ่งคัน
แล้วก็รถดีแล้วราคาเบามากตอนนี้ค่ะ
ใช่ครับท้ายเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
นะสีนี่กลมกลืนมากยังไม่เห็นไหมยังไม่มีการทำสีขึ้นมาเซ็นเซอร์4จุดเหมือนเดิมนะครับดูนะครับผมไม่มีขยับเหมือนกันเห็นไหมท้ายคันนี้มาพร้อมมีถาดด้วยนะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ได้มาเป็นยางอะไหล่นะคะรุ่นนี้ยางอะไหล่ยังอยู่
แม่แรงนะแม่แรง ยางอะไหล่ นะยางอะไหล่ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้คือความเดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะครับท้ายเขากว้างอยู่แล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นของได้สบายนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับผม
อยากดูรถต้องดู สวยตั้งแต่หน้าหลังซ้ายขวาครบทุกมุมเลยค่ะ
นะ ภายในก็เป็นเบาะดำนะครับเด้งๆแบบนี้เลยฮะเห็นไหมนี่แน่นๆอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะดึงเหมือนกันดูเหมือนกันครับผมแล้วทุกคันนะครับซื้อกับวิสารออโต้คาร์นะครับผมมีแคมเปญให้ก็คือพูดง่ายผมมีรับประกันหลักการขายให้นะครับ2 ปี
ค่ะ
20,000 โลวิสารการันตีให้นะครับผมออกไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้าเสียแล้วยังไงนะเรามีดูแลให้อยู่แล้วนะครับผม ขึ้นมาอยู่กับ Toyota Camry คันนี้นะครับผมก็เช่นเดิมนะรู้สึก นั่งสบายก่อนอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บนั่งสบายแอร์เย็นนะครับเพิ่งจะเปิดเองนะครับนะความหรูหราอย่างแรกก็ขึ้นมานี่พวงมาลัย3ก้านนะครับมี
ค่ะ
multifunction ทั้ง2ฝั่งมี cruise control นะครับในการขับขี่
หน้าจอเขาสะท้อนขึ้น
ใช่เนี่ยขึ้นกระจกนะครับ
กระจกใช่ไหมคะ เป็น Head Up Display นะคะขึ้นกระจกคันนี้นะคะถ้ามองเห็นตรงกระจกก็จะได้เครื่องเสียง JBL นะคะเพราะเป็นตัวท็อป9ตำแหน่ง
อืม ครับ
นะคะ Airbag 9ตำแหน่งโอ้โหเรียกว่ามาครบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะด้านบนก็ได้เป็นหลังคา
ครับ
moonroof สว่างๆแบบนี้เลยสามารถเปิดปิดได้นะคะที่ตรงนี้
ครับ ลองเปิดได้เลยครับ
เราก็จะเล่นเหมือนเดิมนะคะถ้าเราเปิดแค่นี้กดด้านขวานะคะปุ่มด้านขวาจะเป็นแค่ up นะคะ up ขึ้นเฉยๆนะคะแล้วก็ปิดลงก่อนแล้วทีนี้เราจะเปิดสลูปก็ใช้ด้านซ้ายค่ะด้านซ้ายก็จะเปิดเต็มๆเลยเดี๋ยวเสียงเข้ามานิดนึงก็ที่นิ้งเล่นทุกคลิปแบบพี่ตั้มเพราะว่านิ้งจะเช็คให้ดูว่าระบบไฟฟ้าระบบทุกอย่างใช้ได้ดีหมดเลยนะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะหน้าจอตรงกลางก็ได้ขนาดใหญ่ๆนะคะทัชสกรีน8นิ้วแบบนี้โอ้แบบว่าสุดยอดแล้วพี่ด้านขวาพี่ตั้มอ่ะมีอะไรอีก
ใช้ได้ ครับผม ครับ ก็มี memory นะ memory
ตัว memory ใช่ไหมคะ memory บอก memory พวงมาลัยด้วยนะ
ใช่
จะมี welcome seat ด้วยเวลาเราเข้าออกสตาร์ทเครื่องใช่ไหมพวงมาลัยก็จะแบบว่าเลื่อนแล้วก็เบาะเลื่อนด้วย
ครับ มันเก๋นะว่าเราขึ้นมามันจดจำว่าเราเป็นคนขับมันจะเลื่อนให้เรา
ใช่ค่ะ
auto เลยนะครับ
โหมดการขับขี่ค่ะก็จะมีตั้งแต่
ครับ
EV Mode เนาะแล้วก็จะมีโหมด Eco Mode ซึ่งใช้ในโหมดประหยัดนะคะแล้วก็จะเป็น Normal Mode ธรรมดานะคะรวมถึงโหมด Sport ค่ะถ้าเราต้องการเร่งแซงให้ถึงใจหน่อยเกียร์
ครับ
eCVT ด้วยนะคะ
อัตราการเร่งหรือในการขับเนี่ยคือ
ค่ะ
ตอบสนองดีมากนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโหมดอะไรเนาะ
เนี่ยนี่คือตั้มขับธรรมดาแบบว่าชูเหยียบแตะปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับ
normal ค่ะที่คอนโซลกลางมี QI Wireless Charger แล้วก็ช่องจ่ายไฟนะคะ 12 โวลต์ 120 วัตต์ แล้วก็ USB นะคะ 1 ตำแหน่งพร้อมด้วย AUX นะ แอร์จะแยกอิสระ 3 โซน ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังค่ะ มี Nano E เป็นระบบฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ เบาะที่เรานั่งพี่ตั้มได้เบาะหนังสวยๆ
ครับ
เบาะหนังเกรดคุณภาพพรีเมียมแล้วยังได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ 8 ตำแหน่งนะคะ
ครับ
ซ้ายขวา พร้อมด้วย lumbar support หรือว่าปรับด้านหลังนะคะ แก้เมื่อย และก็มีตรงนี้ค่ะพี่ชอบปุ่มแอร์เป็นตัวที่ปรับอุณหภูมิมาหาที่เบาะ
ครับครับ ครับ
ให้มันเย็นระบายอากาศว่าตรงนี้เบาะที่นิ้งนั่งอยู่เนี่ยก็จะสามารถมีไฟฟ้าเนี่ยให้ปรับจากด้านหลังได้เลย
นะ
ไม่ต้องเอื้อมมาปรับด้านหน้านะคะ
ครับ
มี Toyota Safety Sense ด้วย
ครับ
เนาะ Toyota Safety Sense มีครบหมดเลย รวมถึงมี T-Connect Telematics
ครับ
นะคะ ก็จะช่วยเรื่องการติดตามรถหายนะคะ การแจ้งเตือนให้เข้าศูนย์หลายหลายอย่างเลย ความสะดวกสบาย
เนี่ยใครขับคันนี้แล้วหนีเมียไปเมียจับได้นะคันนี้มันมีตัวติดตามนะ
ใช่
สนใจไม่ว่าจะเรื่องเครดิตเรื่องอะไรปรึกษาได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับปรึกษาฟรีนะครับนะเราบริการให้แบบเหมือนครอบครัวเราจริงๆนะ
ค่ะ ก็พี่ตั้มก็ดูแลลูกค้าหลายคนเนาะขายรถมาเป็น10 ปีแล้ว
ครับโทรมาปรึกษาได้นะในไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากจะทำยังไงนะหรืออยากเป็นหนี้บอกได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา
จะลองเพลงดูนะคะ ลองเครื่องเสียง JBL นะคะ เครื่องเสียง JBL เนี่ยนะคะ มันก็จะมีลำโพงด้านหลังเนี่ยใหญ่ๆมี sub bass อยู่ด้านหลัง
ครับ ครับ
ไฮไลท์คือเบาะนั่งตอนหลังอะเบาะนั่งตอนผู้โดยสารพี่ตั้มวันนี้เราเป็นผู้ขับขี่ได้ยังไง
ครับ
เรายังไม่ได้ไปที่เบาะนั่งเลย
ได้เดี๋ยว เราจะจอดแล้วมันเท่ตรงไหน
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น ที่เปิดแก้วนะ
ค่ะ ก็เหมือนรถทั่วไปแต่ที่ไม่เหมือนคืออะไร
ปกติ
จุดแตกต่างคือจุดนี้ค่ะ
เนี่ย นี่ที่กดตรงนี้ครับผม
ใช่ค่ะก็จะเป็นปุ่มควบคุมแบบดิจิตอลนะคะ
เห็นไหม
ควบคุมเครื่องเสียงด้านหน้าได้
ม่านไฟฟ้าข้างหลังเห็นไหม
ค่ะมาไฟฟ้าพี่ตั้มก็ชอบเล่นมากเลยนะคะอันนี้เบาะแยกอิสระค่ะ
ถ้าร้อน
จะปรับ
เห็นไหม
ดันขึ้น
เนี่ยเห็นไหมสามารถดันขึ้นได้สมมติถ้าเราแบบอยากนอนเอนสบาย
ดันขึ้น ใช่ค่ะอย่างนี้อันนี้ก็เอนตาม
นะ เขาก็จะตามเรามาเห็นไหม
เห็นได้เยอะพอสมควรนะ พอสมควรถือว่าได้พอหายเมื่อยเลย
นะเนี่ย
Air Temperature ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบวกลบ Temperature ได้
เลือกได้เลย
นะ เครื่องเสียง นี่นะคะเปลี่ยนโหมดได้ด้วย
ไม่ต้องมาง้อคนขับว่าอ๋อเปิดขึ้นไม่เพราะฟังลูกทุ่งเหรอไม่เอาจะฟังสตริงเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวพรีเมียมก็จะเป็นเบาะแบบหมอนปีกผีเสื้อแบบนี้แหละค่ะ เวลาเราหลับก็จะช่วยแบบว่าล็อกคอไว้ได้ด้วยอีกนิดนึงเนาะ
ใช่ นั่งก็แขนเขินก็เต็ม
อือฮึ
คือตัวผมใหญ่แล้วเวลานั่งมันก็เต็มลำดีพอดีครับผม
ใช่ค่ะ โอเค
นะเรารู้สึกนั่งสบาย
ช่องนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีช่องให้เปิดไปด้านหลัง
นะ ใช่เปิดไปข้างหลัง ตั้มดูแล้วนะครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับปี
ไฮบริดพรีเมียม
2019-2020 นะครับราคาป้ายแดงนะครับ
ใช่
ขายอยู่ 1,799,000 บาท
โอ้โห
วันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับ ขายเพียง
ค่ะ
939,000 บาท
ว้าวไหมคะ ขออีกรอบหนึ่งพี่
939,000 บาทนะครับ
939,000 บาทเองนะคะตอนนี้จับต้องได้ง่ายมากๆแล้วนะ
ใช่
แล้วสีสวยสภาพสวยเหมือนที่พี่ตั้มรีวิวใช่ค่ะ
ครับ นี่คือเพิ่งมาเลยนะยังไม่เก็บอะไรเลยนะ ยังไม่เก็บรายละเอียดเลยนะครับและที่สำคัญตั้มยังจัดแคมเปญให้นะครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญ
ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลิป ถ้ามีสลิปนะครับ เอาสลิปมาแลกน้ำมันได้นะคูปองน้ำมัน
ค่ะ
1,000บาท
อืม
นะ แล้วที่สำคัญถ้ามีสลิปนะครับ
ค่ะ
มีผ่อนบ้านผ่อนรถหรือมีผ่อนอะไรอยู่นะพกบัตรประชาชนมาใบเดียวครับนะเอกสารไม่ต้อง
สวยมาก ค่ะ
นั่งรอเลยครับ ขับรถกลับบ้านทันที รู้ผลภายในวัน นะประมาณ3ชั่วโมงครับประมาณ3ชั่วโมงก็สามารถขับรถกลับแล้วนะครับแล้วผ่อนได้นานถึง84งวดด้วยนะครับ
ค่ะ confirm ค่ะ เพราะว่าแคมเปญนี้เกิดขึ้นจริงนะคะมีลูกค้าหลายท่านเลย
ครับ
นั่งรอรู้ผลภายในวันแล้วขับรถกันได้เลย เช็คสภาพรถสวยๆแล้วไปเลยพี่นะคะ
ครับ ราคาไม่แพงคันนี้บอกได้เลยขาวนวลๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามให้เราสองคนด้วยนะครับวันนี้ตั้มและนิ้งไปก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ